สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub กันอีกแล้วนะคะ ปัจจุบันความเป็นไปได้ในการส่งมนุษย์ไปดาวอังคารเริ่มใกล้เข้ามาเป็นความจริงขึ้นทุกที เมื่อยานสำรวจ Perseverance ของ NASA สามารถลงจอดบนดาวอังคารได้อย่างปลอดภัย เพื่อปฏิบัติภารกิจในการหาร่องรอยว่าที่แห่งนี้เคยมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่จริงหรือไม่ และที่ผ่านมามนุษย์มีความพยายามในการสำรวจดาวอังคารมาโดยตลอด ซึ่งองค์ประกอบที่จะช่วยให้สิ่งมีชีวิตสามารถดำรงอยู่ได้นั้น นักชีวดาราศาสตร์ได้ให้นิยามไว้ด้วยกัน 3 อย่างนั่นก็คือ น้ำ พลังงาน และสารประกอบอินทรีย์ ทั้งนี้ในจักรวาลนั้นมีพลังงานและสารประกอบอินทรีย์อยู่มากมาย แต่หากพบร่องรอยของน้ำ นั่นก็มีความเป็นไปได้ว่าอาจจะมีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอยู่ได้จริง
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
ในขณะเดียวกัน นักวิทยาศาสตร์ก็มองว่าออกซิเจนที่มีจำนวนมากสามารถทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตขึ้นได้ ดังนั้นหากค้นพบว่าดาวเคราะห์ดวงใดมีโอโซนอยู่ในชั้นบรรยากาศ ก็มีโอกาสสูงที่ดาวเคราะห์ดวงนั้นจะมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยเช่นกัน หากพิสูจน์ได้ว่าร่องรอยสิ่งมีชีวิตนั้นสามารถดำรงอยู่ได้ ก็เท่ากับว่านอกจากโลกใบนี้แล้ว ก็ยังมีดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะที่มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถอาศัยอยู่ได้ แต่ทำไมนักวิทยาศาสตร์ถึงเลือกดาวอังคาร ทั้งที่มีดาวเคราะห์อยู่มากมาย คำตอบก็คือ ดาวอังคารนั้นมีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตมากที่สุด จากการสำรวจของนาซาพบว่าดาวอังคารเมื่อ 4,500 ล้านปีก่อน ชั้นบรรยากาศของดาวอังคารนั้นประกอบไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปกคลุมหนาแน่นเท่ากับชั้นบรรยากาศของโลก แถมยังมีอุณหภูมิพื้นผิวที่อุ่นกว่า จึงทำให้น้ำสามารถคงสถานะเป็นของเหลวอยู่ได้ ต่างจากปัจจุบันที่มีชั้นบรรยากาศเบาบางลงไปมาก เพราะลมสุริยะพัดชั้นบรรยากาศออกไปสู่ห้วงอวกาศ อย่างไรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์ของนาซานั้นเชื่อว่า สามารถสร้างชั้นบรรยากาศให้กับดาวอังคารได้ โดยการพาสนามพลังแม่เหล็กเทียมแล้วส่งขึ้นสู่อวกาศ เพื่อไปกั้นระหว่างดวงอาทิตย์กับดาวอังคาร จะได้เป็นเกราะป้องกันดาวอังคารจากลมสุริยะ ซึ่งคืออนุภาพที่มีประจุจากดวงอาทิตย์นั่นเอง และเมื่อชั้นบรรยากาศมีความหนาแน่นขึ้น จะทำให้อากาศบนพื้นผิวดาวอังคารอุ่นขึ้นจาก -55 องศาเซลเซียส เหลือเพียง -4 องศาเซลเซียสเท่านั้น และนั่นสามารถทำให้น้ำแข็งแห้งหรือคาร์บอนไดออกไซด์ระเหิดได้ และส่งผลให้ชั้นบรรยากาศที่มีปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์มากขึ้นนั้น กลายเป็นปฏิกิริยาเรือนกระจกที่ทำให้พื้นผิวดาวอังคารอุ่นขึ้น ดาวอังคารนั้นถือเป็นดาวเคราะห์ที่มีองค์ประกอบเอื้อต่อการมีชีวิตหรือมีสิ่งมีชีวิตดำรงอยู่ ถึงแม้ว่าจะไม่พบหลักฐานที่แน่ชัดก็ตาม ส่วนดวงจันทร์และดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้กับโลกด้วยเช่นกันนั้น ถือว่ายังห่างไกลจากความเป็นไปได้ที่จะดำรงชีวิตอยู่มาก โดยดวงจันทร์นั้นไม่มีชั้นบรรยากาศเป็นเกราะป้องกันรังสีต่างๆ อีกทั้งวันและเวลาของดวงจันทร์ก็ต่างจากโลกมาก โดย1วันบนดวงจันทร์นั้นเท่ากับการใช้เวลาบนโลกถึง1เดือน ในขณะเดียวกัน ดาวศุกร์นั้นก็มีอุณหภูมิเฉลี่ยสูงกว่า 400 องศาเซลเซียส ซึ่งร้อนถึงขนาดที่หลอมตะกั่วละลายได้เลย แถมยังมีความดันบรรยากาศเทียบเท่ากับความดันใต้น้ำทะเลบนโลกที่มีความลึกสุดถึง 900 เมตร นอกจากนี้ดาวศุกร์ยังหมุนรอบตัวเองช้ามากๆ ทำให้ระยะเวลาบนดาวศุกร์1วันนั้นเท่ากับเวลาบนโลกถึง 243 วันเลยทีเดียว และจากผลการวิเคราะห์ต่างๆนี้ทำให้เห็นได้ว่าดาวอังคารนั้นเหมาะที่จะเป็นโลกใบที่2ของเรามากที่สุดแล้วในตอนนี้ เพื่อนๆมีความเห็นยังไงบ้างคะ อยากย้ายที่จะไปอยู่บนโลกใบที่2หรือไม่ แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราถึงจะสามารถไปใช้ชีวิตอยู่ได้จริงๆสักทีนะ วันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ